สวัสดีนะครับวันนี้มีเหรียญเจ้าพระยามหาเศรษฐี เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับมาฝากกันนะครับเหรียญเจ้าพระยามหาเศรษฐีของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโม แห่งวัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับ เลี่ยมกรอบมาสวยๆนะครับตรงนี้ราคาพิเศษ พร้อมกรอบจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้าน สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางเพิ่มห้าสิบบาทได้นะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมที่ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า แปด หก สอง ที่ สถานีพระเครื่องอมรนครสวรรค์นะครับเป็นเพจพระเครื่องหรือ ส่งข้อความมาที่เฟซอมรนครสวรรค์ได้เลยนะครับ จัดสร้างทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับพิธีพุทธาภิเษกที่ วัดห้วยด้วนนครสวรรค์เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาด้านหลังก็จะเป็น องค์พญาครุฑถือ ถุงเงินถุงทองพร้อมศาสตราวุธนะครับแสดงถึงพลังอำนาจบารมีและก็ทรัพย์สมบัตินะครับใครสนใจ ทักได้เลยนะครับที่เฟซอมรนครสวรรค์หรือว่า จะฝากที่อยู่จัดส่งพร้อมเบอร์โทรกันไว้เก็บเงินปลายทางได้เหมือนกันนะครับเหรียญ สามกษัตริย์สวยๆพร้อมกรอบนะครับจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้าน ในราคา สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ